ยามบั้งลันนำกันครับ ตอนเช้าๆ ครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ หลังแรก
ประมาณนั้นครับ หลังแรก
มีอยู่บ่
ประมาณแล้ว หลังแรกอะ
หลังแรกบ่ถืกครับ
ถืกบ่เนาะมื้อนี้
นี่ครับ หลังหนึ่งครับ เห็นปะ
ไหลหน่อย
โอ้ มีตัวแล้วครับ บั้งนี้ครับ
มีบั้งตัวนึง
โอ้ ใส่งามๆ เลยครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ มาแต้มหนึ่งแล้วครับ ยามมาได้สี่บั้งครับ บั้งถืกบั้งบ่แล้วครับ เขาเจ้าก็หากินหลายคือกันครับ นี่ครับ บั้งหนึ่งครับ นี่วะ
อะไรน้อย
โอ้ มีตัวอยู่ครับ บั้งนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้
โอ้
กำลังงาม
ไซส์กำลังงามครับ สองแต้มแล้วครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามเช้าครับ ถืกแล้วครับ สูงคือแล้วครับ บั้งนี้ครับ
ตัวน้อย
โอ้
ถืกอยู่ ถืกอยู่
ถืกแล้วครับ บั้งนี้ครับ
แต้มที่สาม
ตัวน้อยเลย โอ้ ตัวงามครับ
ไซส์เดียวกัน
คุณนะ สามแต้มแล้วครับ ยามมาสี่บั้งครับ เบิ่งบั้งที่ห้าครับ
บ่ถืกบั้ง
บั้งที่ห้าบ่ถืกครับ พู้นครับ ใส่อ้อมห้วยไปฝั่งพู้นครับ พู้นนะครับ เหลืออีกประมาณ 10 หลังครับ ลุ้นนำกันยาวๆ ครับ
โอ้ ถืกบ่เนาะ แดงเลย
นี่ครับบั้งหนึ่งครับ
ถืกนะ ชุดมาใส่ดูว่าห
ยามมาหกเจ็ดบั้ง แปดบั้งแล้วครับ
ก็ได้สามตัว
ยังได้สามตัวอยู่คือเก่าครับ ใส่งามอยู่ครับ มีแต่ตัวงามอยู่ นี่ครับหลังหนึ่งครับ
ตัวน้อยนะ
โอ้ หลังนี้มีตัวแล้วครับ หลังนี้ครับ
ปลาไหลน้อย อันนี้ไม่มีไซส์ใหญ่หรือไม่
โอ้ ตัวงามอยู่ครับ บ่ถือว่าน้อยปานใดครับ สี่แต้มแล้วครับ ยามมาได้อีกบั้งครับพ่อ
มีบั้ง เหลือสี่บั้ง
เหลือสี่บั้งสุดท้ายครับ
ลุ้นกัน ลุ้นกัน
ลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าหมายนี้สิได้จักตัวครับ บรรยากาศหาอยู่หากินยามเช้าครับ บางมื้อก็หมาน บางมื้อก็บ่หมานครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ถือบ่ถืกครับบั้งนี้ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย สายอันนี้ขาดครับ หลุดลงพุ้น ปลาไหลออกตัวหนึ่งครับ โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ
สายอันนี้มันโดกเลยเด้
สายอันนี้ขาดครับ โอ้ เกือบมันบ่ได้กินจักตัวครับ เหลือสองบั้งสุดท้ายครับ โอ้ ถืกอยู่ครับ บั้งนี้ครับ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะครับ โอ้ ใส่งามครับ ตอนนั้นได้ 4 แต้ม บัดนี้ก็เหลือ 4 แต้มคือเก่าครับ เพราะว่าเหี่ยออกตัวหนึ่ง ลุ้นหลังสุดท้ายท้ายสุดครับ เชือกขาดครับ ย่างมา เชือกอันแนวฮัดปลาไหลเนี่ยครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ หลังสุดท้าย บ่ถืกครับ
4 แต้ม 5 แต้มกับสรุปเนี่ย
สรุปผลงานหมายนี้ครับ ได้ห้าตัวครับ ตัวงามๆ อยู่ครับ ได้เกือบโลอยู่พ่อเลยเนาะ
ได้อยู่
สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปดักให้เบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวสิหาหมายเด็ดๆ ไว้ครับ อันนี้เขาเจ้าใส่อันประจำครับเนี่ย แถวนี้ครับ มีคนมาใส่ประจำครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ